โอเคนะครับปกติวันนี้ก็จะปิดร้านนะวันอาทิตย์แต่ว่ามีลูกค้านัดเราก็มาเปิดให้เนาะวันนี้ก็จะเป็น รายการพระบูชานะครับแล้วก็ มีพระเหรียญด้วย อ่ะนี่ครับ ก็อ๋อที่พี่ทักมาเมื่อสักชั่วโมงหนึ่งผมมาถึงเร็วเหมือนกันอันนี้ถูกถูก
ใช่ใช่
<laughs> อันนี้ดวงเฮงนะครับ ถูกเบอร์มานะครับรายการนี้ อย่างนี้พี่ตียังไงครับพี่พระบูชา
ก็แล้วแต่น้องเลย
อันนี้เดี๋ยวนะ อ๋อเป็นอันนี้ปีแปดแปด เช่ามาแพงไหมพี่ถามก่อนเพราะช่วงนี้ราคาพระบูชาก็ไม่ค่อยนั่น ต้องดูราคาพี่ดีกว่า
ตัว ตัว
เอาเอาราคาพี่ก่อนก็ได้ถ้าเป็นรายการพวกเช่า
มีให้เท่าไหร่
เอาพี่เลยเปิดเลย <laughs> ซื้อมาวันเท่าไหร่
ถ้าสักห้านี่ไหวไหม
ไม่ถึงพี่
สี่
ขายได้จริงๆเนี่ยอยู่มันสามสิบอืมประมาณนี้พี่
ถ้าสามมันจะตึงไหม
อันนี้ต้องไม่ถึง อะไรนะพี่
ถ้าสามมันจะตึงไหม
ก็ ตึงไหม
ขายต่อไหม
อืม ต้องเฉลี่ยกับอันนี้อีกเพราะกิ่งตอนนี้ไม่ถึงพันแล้วกิ่งนาลายขายกันประมาณซื้อไม่ถึงพันขายพันต้น
ใช่เพราะพี่ก็ซื้อมาพัน
ๆประมาณนั้นใช่ไหมพี่ราคาไม่ขึ้น <laughs> ราคาจะอยู่เรทเดิมนั่นนะผมนั่นมาละหลายปีก็เรทเดิมเออ ถ้าเฉลี่ยกันสัก สี่พันได้ไหมพี่พูดถึงเนาะรวมๆอันนี้นะผมกิ่งนะโอเค อันนี้ผมเหมือนเคยแจ้งราคาพี่ไปแล้วเนาะเพราะเหรียญมันเป็นตอนนั้นเหรียญทองแปดสิบไป
ใช่
ก็จะประมาณ
ใช่ใช่ที่เขาว่าประมาณทองแปดสิบอะ
อืมแปดสิบใช่
ครับ
อันนี้เป็นเปิดรายการลุ้นเนาะเดี๋ยวดูราคาที่บอกพี่ไปก่อน แต่อันนี้เป็นอันนี้เช่ามาเหรอพี่เช่ามา
อันนี้อันนี้เช่าวัด
อ๋อ
อืม
อ๋อเช่ามาที่วัดเลย
ใช่
ตั้งแต่ปีนู้นน่ะเหรอพี่
ครับ
อ๋อ
โอ้ไม่ไม่ใช่เช่าใหม่
อ๋อเช่าใหม่
ใช่แต่เช่ามาจากวัด
แต่ก็รุ่นนี้จริงถ้าเก็บพวกโซนนี้จะดีกว่า
อืม
พวกโซนนิยมเนาะราคามันจะขึ้นก็ มันเคยแจ้งราคาพี่ไปเท่าไหร่นะ อืมประมาณเจ็ดพันนะพี่สามชิ้นเนี่ย เจ็ดพันเป็นเจ็ดพันกับสี่พันเป็นหมื่นพัน
โอเค
เนาะโอเคครับพี่
ได้ไม่มีปัญหา
โอนตังค์ให้พี่ก่อน ก็ใครมีพระเครื่องก็ส่งมาดูทางไลน์ได้นะเหมือนพี่เขาส่งมาประเมินราคาแล้วก็เข้ามาที่ร้านแล้วก็เช่าให้เลยนะครับเอ่อเดี๋ยวนะ แล้วพี่ก็ตีรถกลับสุพรรณเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่
<laughs> ไกลเลย
เออมาเรื่อย
เพราะเพราะปกติวันเสาร์ผมจะไปที่วัดที่พี่ถามผมอะ
ๆใช่ใช่
แต่ถ้าที่วัดจะใกล้กว่าไหม
น่าจะใกล้กว่า
ใกล้กว่าหน่อยเนาะโอเคครับพี่แต่นี้ก็มาไม่ยากนะบายพาสไม่ยาก
ไม่ยากมาเลี่ยงเมือง
เลี่ยงเมืองใช่ครับของพี่ธนาคารอะไรครับ
กรุงไทยครับ
กรุงไทยเนาะ ก็ทำการโอนตังค์ให้พี่เขาแล้วเนาะเรียบร้อยเดี๋ยวพี่ลองเช็คตังค์ดูก่อนนะครับ
เข้าแล้วครับผมครับ
เรียบร้อยเนาะยังไงเดินทางปลอดภัยนะครับพี่
ครับพี่
มีอะไรก็ส่งมาดูได้
ได้ครับ
ขอให้ถูกเบอร์อีกอันนี้พี่เขาถูกเบอร์ไปซื้อไปเท่าไหร่พี่ร้อยห้าสิบร้อยหนึ่ง
สองร้อย
สองร้อยอ่ะตอนนั้น
สองร้อย
สองร้อยอันนี้สองร้อยนะขายได้หลายพันเลยก็ถือว่าหลวงพ่อเมตตานะดวงเฮง <laughs> โอเคครับพี่เดี๋ยวมีอะไรก็ส่งสลิปไปไว้ให้ก่อน มีอะไรก็เข้ามาได้ตลอดพี่ อ่ะผมส่งสลิปไปแล้วนะพี่นะ
ครับครับ
ครับขอบคุณนะครับพี่ครับสวัสดีครับโอเคน้องเขาก็เอาเลทมาให้ดูนะวันนี้ก็จะเป็นเลท แต่รับจำนำมาแพงไหมแพงกว่านี้เหรอ แต่เนี้ยป้ายแดง
ครับ
แต่นี้อะดิ
สภาพยังดีอยู่วะพี่
จะดูให้ อันนี้มาธุระแถวไหนครับเนี่ย
ไปทำนี่พี่ลงทาน
โอ้
ไปแจกน้ำส้มมา ก็เลยแวะมา
แต่ปกติอยู่ที่อื่น
อยู่รังสิตอะพี่
อ๋ออยู่รังสิต
วันนี้ก็ไปขายของอยู่ ชุมพรครับก็มาแล้วที่ทักหาพี่
อืม โอเค เป็นโอนเงินเนาะ
แต่ผมว่ามันยังสวยอยู่
มันถ้าเป็นช่วงที่เรทแพงมันก็แพงกว่านี้เยอะนะ ถ้าเก็บเหรียญจะดีกว่าเหรียญจะราคายืนตัวดีกว่า
อันนี้แบบนี้เคยแพงสุดเท่าไหร่นะพี่
ก็ห้าหกพันนะครับ
โหเหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่งนะครับ
ใช่ครับแต่ตอนนี้มันราคามันลงเยอะ
ตามกาลเวลาไป
แต่รับจำนำไว้แพงกว่านี้ไหมหรือว่าก็ประมาณนี้แหละเส้นละสามพันประมาณนี้
ใช่ครับ
อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวทำการโอนตังค์อ่ะขอเลขบัญชีธนาคารเลยครับ
ไทยพาณิชย์ครับ
ไทยพาณิชย์อ่ะก็ทำการโอนตังเรียบร้อยเนาะก็เป็นเลทสองเส้นนะครับ เงินไหลมาโอเคนะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยกับการเช่าวัตถุมงคลของผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครมีพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนหรือว่าหลวงพ่อรวยจะแบ่งปันให้ผมเช่าก็สามารถส่งภาพนะครับพร้อมราคามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ หรือว่าเพจกฤษณะพระเครื่องก็ได้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเรามีพระเครื่องอะไรมาแบ่งปันนะครับหรือว่ามีใครมาปล่อยพระให้เช่าอีกก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่ช่อง YouTube สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม
Body, I'm an icon, man. Damn, my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they wrong.